สวัสดีค่ะ Karn จากฟินแลนด์นะคะ วันนี้มาแนะนำเทเที่ยวเทไหม แหลกว่านะคะขับรถมา มาถึงที่นี้นะคะ อ่าเมืองกู้สโมขับมาหลายชั่วโมงเลย สถานที่ที่พักนี้เป็นที่พักที่ดังมากเลยค่ะ ชื่อว่าอีซักกิอ่า คอตเทจ มันเป็น camping area เป็นโรงเป็นโรงแรม แล้วก็ มีร้านอาหารนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้ <coughs> พอโรคโควิดนะคะ เขาปิดค่ะ คือคือเขาเปิดแล้วแหละแต่ว่าคนมาน้อย ในบางส่วนเขาก็เลยปิด อย่างเช่นซาวน่าจะไม่มีค่ะ ให้มาทายนะคะว่า ตั้งรีสอร์ทนี่มีคนมาพักกี่คน เดี๋ยวแลวิวก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นท่าน้ำค่ะ ท่าน้ำเราก็จะมีคล้ายๆเป็นเรียกว่าทะเลสาบนะคะแหลกๆตรงนี้ มองไปตรงนู้นนะคะ ตรงขวามือในร่อมนู้นจะเป็นเท อ่าสำหรับยางยางเนื้อยางไส้กรอกค่ะ ข้างๆมันนี่เป็นป่าเล็กๆเรียกว่าไปเดินมาแล้วนะคะ สบายมาก มีทางเดินกัน ถึงพอมองไปตรงนี้นะคะล่างทางขวามือเนาะ แล้วต้นไม้ใบเขียวสวยมากเลย รู้แต่ภาษาฟินนะคะ ก้อยอยู่ภาษาไทยไม่รู้จักว่าตอนไรทีนี้ก็เป็นทะเลสาบนะคะ แล้วว่ามีคนไปพายเรือกัน ค่ะ ที่พักเคยก่อนๆนะคะ อยู่ใน camping area จะบอกแฟนว่าไอ้จอดไอ้ไก่แก่กับห้องน้ำคือมันจะมีห้องน้ำร่วมนะคะ เป็นเป็นตึก ในบริเวณที่เราจอดรถ เออบอกไอ้จอดแก่ๆแต่คนนี้ค่ะ บอกแฟนเลยมาจอดริมน้ำเลย นานๆได้นอนริมน้ำสักทีนะคะ ตรงซ้ายมือ เป็นอ่า คล้ายๆเป็นกระท่อมเล็กๆอะค่ะ มันเป็นสำหรับเทยางค่ะเรียกว่าตอนเย็นยางไปแล้ว เดี๋ยวพาเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ประตูนะ อือฮึ <laughs> เดินก็มาตรงกอมัวนิดนึง มีไม้ฟืนไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ตรงวันก่อนที่ไปกั้วปีว่าต้องซื้อไม้ฟืนเอง แฟนไม่พอใจยัยนี่มันมาทีนี้มีไม้ฟืนค่ะ เนี่ยค่ะเรียกว่านะคะว่าย่างไส้กรอก แล้วก็ย่างนุ่มปังค่ะ เอานุ่มปังนั้นมาทาเนย แล้วถึงกับข้างบนนั้นแล้วแต่เราเลย ใส่ชีสแล้วก็ใช้ไส้แฮมนะคะย่างไปสักแป๊บหนึ่งชีสละลายเลยเนี่ย ลูกสาวชอบมากเลย รู้ไหมกินซ่องชิ้นเลยกว่า อืม ถึงเทหนังค่ะ เทหนังเขาไว้ใจกันนะ ถ้าเป็นบ้านเรานี่มีคนเอาไปแน่นอนเลย นั่งกวางค่ะ นั่งกวางนี่คือตั้งนุ่มนะคะ แล้วก็อุ่นค่ะ อืม มีตั้งหลายอัน หนึ่ง สอง สาม ต่อนะคะ ตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่งแต่ติดน้ำเลยค่ะ ติดน้ำเลย ค่ะ แต่นี้นะคะ คือโยสงบเงียบไม่ยุ่งกับใครนี่เตือนมาตอนเช้านี้ขอบอกกินกาแฟไปแล้วหนึ่งแก้ว ยังไม่เจอใครเลย อ่า ซิโมลูมิแล้วก็แม่ยายังนอนอยู่นะคะ พี่ชอบตื่นเช้าๆออกมาเดิน ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นมุม เป็นมุมสำหรับปิ้งย่างเหมือนกันนะคะ อยู่ข้างนอก น่าจะดีเหมือนกันบอกควันมันได้ออกไปข้างบนแล้วก็ข้างๆ ใน camping area นี่มันมีห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำ อยู่ไปอีก อยู่ไปเดินไปจากตรงนี้ประมาณสองนาที แต่ว่าเราไม่ใช่แหละค่ะ มันไม่น่า มันธรรมดา <laughs> เรามาใต้ห้องน้ำของคนฟิน แบบว่าเป็นห้องน้ำแต่อยู่ในป่าหรือว่าสมัยก่อนนะคะ หนแรกนานมาแล้วเป็นสิบห้าแก่ยี่สิบปีก่อนแฟนพาไปเที่ยว ทีทีหนึ่งนะคะ พาไปเดินป่า ซึ่งก็ต้องเข้าห้องน้ำ เข้าไปถึงงงมากค่ะ เข้าปื้อว่าห้องน้ำนี่ <laughs> นี่ค่ะ มันเป็นเตหนังวันนี้นะคะ ข้างหลังก็จะมีถัง แล้วก็มีทิชชู่ให้ อันนี้มีสำหรับ เอ่อ อ๋อ มีกระดาษ ค่ะ อุ้ย ปิดก่อน มีกลิ่น มีกลิ่น เมื่อน้องน้ำสมัยก่อนแต่บ้านเราอะค่ะ เข้าไปเลย ข้าหนังไปเลยค่ะ บางทีก็จะมีคล้ายๆเป็น อ่า เป็นเศษไม้ไปพอเราเข้าเสร็จเราก็เอาเศษไม้นั้นโยนลงไป เป็นเศษไม้เล็กๆนะคะ เออ มันก็ทำให้ เหมือนว่ามันดูดความชื้นไว้แล้วก็กลิ่นกันค่ะ ไม่เหม็นมาก Outdoor toilet เดินมานิดนึงนะคะ ตึกข้างหน้าเนี่ยเป็นโรงแรมค่ะ มีหลายห้อง แต่ไม่ได้เช็คราคาได้เลยนะ คือมาตรงนี้ เปิดมันจะมีหนังสือสำหรับเทจอดรถบ้านนะคะ แล้วก็อ่านข้อมูลแล้วก็มาเลย คือกายมันพอดีกับระยะทางการขับรถของเราอะค่ะ <coughs> นี่ข้างล่างโรงแรมนะคะ มีเรือ มีเรือให้เราล่องพายนะคะ ทุกอย่างนี่อยู่ในราคาค่ะ คือคืนหนึ่งค่าจอดรถบ้านนี่ยี่สิบหกยูโร บวกเราใช้มันจะมีปลั๊กสำหรับไว้ชาร์จรถของเราแล้วก็ใช้อุปกรณ์ ไฟฟ้าในรถอะนะคะ รวมไปอีกหกยูโรสามสิบสองยูโรค่ะ ลงได้หมดเลยนะคะแรกว่านี่ชวนแฟนไปอยู่นี่ แต่ว่าไม่มีใครไปด้วยค่ะ เลยไม่กล้าไป กลัวมีแรงพายออกไปเดี๋ยว ไม่มีแรงพายรับทำเบือ <laughs> บอสนี่ก็ ฟรีนะคะ ฟรี แต่ก็ไม่เคยลองเล่นนะนักเหมือนกันนะเนี่ย อืม แต่เดี๋ยวพอเดินมาถึงมีเป็ดป่าอยู่สองตัวค่ะ มันตกใจบินหนีไปเลย ทุกวันนะคะ ต้องลองเทสน้ำแล้วว่านี่ลงไปจนถึง เออลงไปถึงแก่ถึงเอวไปค่ะแต่เย็นมากเลยเลยเลิก อืม โอ้สบาย น้ำสะอาดมากเลยนะคะ อือฮึ สักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ในว่ายได้เหรอ ตึกไม่เราแล่ไปแล้วนะคะ มาแล่ตึกเก่ามั่งพี่ยันชอบมากเลยอะไรแต่เป็นเก่าๆทำมือทำโดยธรรมชาตินี่เป็นคล้ายๆแบบ ของเก่าอะค่ะ เข้ามาปะ ค่ะ มาจบคลิปนะคะ ตรงนี้ตรงท่าเรือ เขาบอกยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันค่ะ แต่ว่ากินกาแฟไปแล้วแก้วนึง ถ้าไว้ตอนตอนคลิปว่า ให้ทายว่ามีคนขี้คนบนเตนี้ มือถือเมมเต็มค่ะ <laughs> แค่แคบตอบเดี๋ยวได้ปิดคลิป ทั้งหมดมีที่จอดรถเอ่อรถบ้านสิบห้าที่แล้วก็มีโรงแรม มีร้านอาหารซึ่งก็มีเป็นคอตเทจเล็กๆที่ทำจากไม้เมื่อกี้นะคะแต่แต่แต่ให้แล่แต่เป็นแบบที่เก่าๆทาง area นี้ และคืนมีคนมาพักสองครอบครัวค่ะ แต่ว่าอีกหนึ่งครอบครัวเขาไปแล้ว ก็คือตอนนี้มีแต่บ้านเรา ซิโมโลมิ พีแล้วก็แม่ยา สี่คนค่ะ โอ้ my god คือเกิดมาไม่เคยพักที่ไหนแต่มันเป็น private ที่นะ เลือเฉือเลยเลือเฉือครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆเที่ยวในช่วงนี้นะคะ เออ เดี๋ยวไปปลุก สามีปลุกลูกแล้วก็ทำอาหารเช้าค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณที่ชมค่ะ พอคิดถึงมากคิดถึงมาก เดี๋ยวโควิดซาแล้วรับบานนะ สวัสดีค่ะ